แนะนำละครใหม่ช่อง 3 เรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้า เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยดาวรุ่งช่อง 3 ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งก็ได้คู่พระนางเป็นกระทิงขุนณรงค์ประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกสาว อุ้มอิสยา ถือว่าเป็นเคมีใหม่ที่น่าสนใจ ร่วมด้วยน้ำฟ้าธัญพัฒน์ จูเนียร์กาจบัณฑิต หญิงอาณดา เต้ชัยพัฒน์ แล้วก็ยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เป็นแนวพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวชาวอีสาน ก็มารอดูกัน ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ผลิตโดยค่ายเลิฟดราม่านะคะ ออกอากาศทางช่อง 3 ละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้า ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่ง fitting กันไป ถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าได้ดูกันเร็วที่สุด เราว่าก็น่าจะประมาณปีหน้านะคะ ปีนี้คงจะไม่ทัน ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย